เราวางแผนกันก่อนนะ เราจะบุกเข้าไปในฐานทัพมัน แล้วก็ล่อให้ไอ้เจ้าหัวหน้ามันมาตายตรงนี้ โดยการ เราต้องส่งคนล่อมา แล้วเราก็ให้ไอ้พวกสามโหดตัวโหดจัดการ แล้วให้มันตายไปซะ โอเคโอเค ไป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 เดี๋ยวเราต้องไปล่อมันกัน โอ้ย ไอหัวหน้าอะไรฝั่งทดลองอะไรอ่ะ กากว่ะ เสียงอะไรวะ เก่งได้แค่เสียงเหรอ แกพูดว่าอะไรนะ เออมาสิ เฮ้ย แกโหดนักเหรอ มาเจอพวกเราหน่อยไหม มาดิ พิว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 อืมจูโอ้ย จู พิว จู มาดิ เฮ้ย อะไรวะ ยังสู้ได้แป๊บเดียวเอง มันหนีไปอีกแล้ว โอ้ย แต่เลเซอร์มันโหดเลยนะเนี่ย เราต้องใส่ อ่า เกราะเพิ่มเติมหน่อย ถึงเราจะสามารถทนเลเซอร์มันได้